เดี๋ยวเราจะมาซ่อมปรินเตอร์ Epson รุ่นนี้นะครับ เครื่องมีปัญหาก็คือลูกค้าส่งมาซ่อมหมึกมันหกเข้าไปในเครื่องนะครับ ไหลเข้าเต็มเครื่องเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะแก้ไขปัญหานี้ได้หรือเปล่า สายพานก็ขาดด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เครื่องนี้อาการค่อนข้างที่จะหนักนะครับ สายพานขาด อันนี้อาการของตัวเครื่องหลักๆนะครับ แต่มาเนี่ยหมึกมันหกเข้าไปในเครื่องเห็นไหมครับ เลอะเต็มเครื่องเลยนะครับ อาการแรกนะที่เราต้องทำคือเราต้องล้างเครื่องก่อนนะครับ เราจะถอดอะไหล่ที่มันไม่มีหมึกเลอะออกก่อนนะครับ เช่นสแกนเนอร์นะครับ เราจะถอดสแกนเนอร์ออกไปก่อนนะครับ เราจะทำการล้างตัวเครื่องทุกคนนะน็อตอยู่ด้านบนตรงนี้ครับ ถอดอุปกรณ์ที่ไม่นะครับเลอะน้ำหมึกออกมาก่อนนะครับ จากนั้นมันจะมีน็อตด้านข้างตรงนี้ครับ เห็นไหมด้านข้างนะครับ ถ้าเครื่องของใครนะครับหมึกมันหกหรือมันมีความชื้นเราอย่าเพิ่งไปเปิดเครื่องนะ จากนั้นเราถอดฝาครอบตรงนี้ออกครับ บิดจับบิดนะครับ ถอดออกก่อนนะครับผม จากนั้นถอดสแกนเนอร์ขึ้นครับ ปลดล็อกสายแพรออกครับผม จากนั้นเห็นตัวเครื่องด้านในนะครับ เราจะถอดตรงนี้ออกก่อนนะครับ ก็คือ ชุดแทงนะครับ ตรงครอบเราถอดออกครับ ฝาตรงนี้ครับ ตรงนี้นะ งัด งัดให้ข้ามล็อกครับ นี่ครับ งัดให้ข้ามล็อก ตรงนี้ครับ ใช้มือดึง ยกตรงนี้ออกครับ หมึกเลอะเลยนะ อันไหนที่มันแบบมีน้ำหมึกเราจะเอาไปล้างแยกไปล้างก่อนนะครับ นี่นะไอ้พวกเลอะน้ำหมึกนะครับ เราแยกก่อน เราจะถอดนะครับผมตัว อุปกรณ์ก่อนที่มันเลอะนะ อุปกรณ์พวกนี้ผมก็จะถอดออกด้วยนะครับ พวกแทงพวกนี้นะ แยกชิ้นนะครับ นี่น็อตนะครับ ทุกตัวที่เรามองเห็นนะ เราต้องเอาไปล้างทำความสะอาดนะครับ มาดูว่าเครื่องเนี่ยมันจะใช้งานได้หรือเปล่าทุกคน จะมีล็อกอยู่ตรงนี้ทุกคน ล็อกตรงนี้นะ เราปลดล็อกด้วยนะครับ นี่เห็นไหม จากนั้นนะครับ เราก็ถอดถอดน็อตเนี่ยที่เรามองเห็นด้านบนน่ะนะ ถ้าใครไม่แน่ใจว่าน็อตอยู่ตรงไหน ถ้ากลัวลืมถ่ายรูปไว้นะครับ เราใส่กลับจะได้ไม่งงนะ ถอดตัวตลับหรือ damper ออกด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นล็อกนะครับ ด้านหลังนะ มันจะเป็นล็อกสลักนะครับ เราดันมันก็จะหลุดมานะครับ ล็อก มันจะเป็นล็อกเหมือนเดือยแบบนี้นะครับ ถอดออกครับ เราจะแยกก่อนนะครับ แยกชิ้นออกก่อนนะ จากนั้นถอดออกครับ แยกแท้งออกเห็นไหมครับ แท้งก็แตกก็รั่วด้วยนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะถอดพวกรางเหล็กรางพวกนี้ออกนะครับ แยกชิ้นออกให้หมดนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ ต้องล้างทำความสะอาดไม่งั้นตัวหมึกมันจะเลอะนะครับผม เราต้องเปลี่ยนสายพานนี้ด้วยนะเพราะสายพานขาดนะครับ จากนั้นนะครับ ฝา ตรงนี้ก็ถอดนะครับตรงนี้ก็ถอดนะจะมีในรูเนี่ยจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับ ในรูนี้นะ จากนั้นทำการถอดตรงนี้ออกมานะครับมันจะมีสลักด้านล่างนะทุกคน เนี่ยสลักยึดนะครับเราดัน ดันสลักมันก็จะถอดออกมาได้นะฝาครอบ นี่นะครับถอดออกให้หมดนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะล้างทำความสะอาดนะครับผม ตัวกล่องหมึกทิ้งด้านหลังเราก็ต้องถอดออกด้วยนะครับ เนี่ยจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเป็นกล่องหมึกทิ้งนะ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ ถอดน็อตออกนะครับ ด้านหลังจะเป็นที่ทิ้งหมึกนะ เราดันนะครับ นี่นะครับผ้าซับหมึกนะ ซับพายนะครับเห็นไหมพวกนี้หมึกมันเลอะนะครับเราต้องล้างไม่งั้นกระดาษจะเลอะนะครับ ซับพายหมึกหกใส่นะครับเราต้องถอดด้วยนะ มันจะมีล็อกอยู่เราดันได้เลยนะครับ นี่นะครับดันออกมาได้เลยนะครับ ถอดออกครับถอดสายถอดสายไฟออกแบบนี้นะครับ จากนั้นผมจะไปล้างเครื่องทุกคน บอร์ดเนี่ยนะครับฝั่งเนี้ยไม่เลอะหมึกนะครับเวลาล้างตะแคงแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปล้างก่อนนะ หลังจากที่เรานะครับผมทำการซ่อมเครื่องนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับหนึ่งเปลี่ยนสายพานใหม่นะครับผมสองนะครับเปลี่ยน power ก็คือการแกะออกมาทำความสะอาดแล้วไล่เช็ควงจรแล้วประกอบกลับเข้าไปใหม่นะครับชุดแท้งนะครับตรงไหนรั่วตรงไหนแตกเราทำการอุดทำการซ่อมนะครับผมแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ย แกะทั้งหมดออกมาล้างทำความสะอาดนะครับเห็นไหมครับก็จะได้ประมาณนี้นะสะอาดเลยนะครับการใช้งานชุดดึงกระดาษต่างๆนะครับบอร์ดต่างๆถอดออกมาทำความสะอาดนะครับไล่ความชื้นใหม่ทั้งหมดเลยนะเครื่องนี้อาการค่อนข้างที่จะหนักมากนะครับเดี๋ยวมาเปิดดูนะครับว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะทุกคน อันนี้ผมประกอบเสร็จแล้วนะครับต่อหมึกทิ้งออกทางด้านหลังด้วยนะครับเพราะกล่องมันมันล้นนะนี่นะครับ ตัวเครื่องวิ่งปกตินะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะปริ้นงานได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยว test print ออกมาดูนะครับ เครื่องไม่ error นะครับดึงกระดาษได้ปกตินะครับ ปริ้นออกมานะครับ ตัวหนังสือนะใช้งานได้ทุกคน นี่นะครับ ตัวหนังสือใช้งานได้นะ ใช้งานได้ปกตินะครับ ดูตัวเครื่องนะครับ แกะทำความสะอาดทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีหมึกเหลือเลยนะ ชุดแท้งต่างๆ บอร์ดต่างๆ เซนเซอร์ encoder ต่างๆนะครับ แกะทำความสะอาดทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับ ชุดแท้งต่างๆ ต่อหมึกทิ้งนะ แท้งต่างๆนะครับ ไล่ตรงไหนรั่ว ตรงไหนแตก เราทำการอุดทำการซ่อมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่จริงเครื่องปริ้นเนี่ย ถึงอาการจะหนักแค่ไหนซ่อมได้หมดนะครับ ขึ้นอยู่ที่ว่า ลูกค้าจะสู้ราคาหรือเปล่านะครับ เพราะบางตัวมันแตกมันเลอะมานะครับ อาการหนักเครื่องนี้ทำอยู่นะครับ สองวันนะครับกว่าจะเสร็จนะ